ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
กลับบ้านจังได้ฮาละคนเพิ่นมาปูสาดตั้งแต่บ่ายสองบุญ
เออ
เอา
เจ้าแต่งหน้าสองชั่วโมงมาลองเพลงเดียวนี่ติ
มา
มาลองเพลงเดียวได้มืออื่นอยู่กรุงเทพผู้ได้นี่ ไปอีกแล้วได้นี่
เมื่อวานอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ
เมื่อวานอยู่
เออ
บางพลี
สมุทรปราการ
ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปกรุงเทพอีก
โอ้ย อย่าว่าหอมแก้มทองอ้าย พ่อคอยสิว่า
เออ ยืนคุ้มคักป่านนี้
อุ้ยหอมไม่ได้นะคะ เอาสิได้บ่บลูทูธได้บ่
เจ้าคือสิมาเอาไหลก็โมแท้
บ่แมนอันนี้ก็จะมันเป่าหัวตะลองเพลงเดี๋ยวจะมาหอมแก้มนี่อย่างเนาะ ขอบคุณค่ะ สามสามรอยจับมือเอาละไอ้ อย่าดึงเด้ อย่าดึงเด้ขอลงไปอีหลีเด้
เอาบ่เบิ่งเอากัน
เจ้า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 จะมาเจ้าจะมาเล่นกับของข่อยเดี๋ยวข่อยเลี้ยงไว้ผักกัดคักๆ
พี่
ว่าเลี้ยง
พี่ชมหนูใช่ไหมนี่
เอาก็พี่ชมหนูเป็นคนที่ต่อสู้กับทุกๆอย่างไง
ชม
คือ
นี่
คือจังคือจังวาข่อยอยู่เนี่ย เป็นจังไหน
อย่าคิดมาก
พี่น้องละ
ขอเสียงพี่น้องคนอุดรเนี่ยจ้า
สิ
ขอนแก่นมีบ่ขอนแก่น
ครับ แล้วก็มีพี่น้องหลายคนโทรไปถามนะฮะ
ว่าจังไหน
ครับผม
มาสิมาล่ำเลืองบอสิได้เบิงสอดแกงบอวสันหมอลำใจเกินร้อยมาบอ
โอ
ช่วง้นี้นะครับวงใหญ่ของเขาอยู่ในช่วงของการซ้อม นะครับเพื่อปรับปรุงผลงานอันที่จริงแล้วช่วงนี้นะครับ เขาก็สีซ้อมไปน้ำกันแต่ว่าช่วงนี้บอยกับแอนนะฮะก็ออกคอนเสิร์ตส่วนมากจะอยู่ภาคกลางนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อนี้ดีใจได้มาหาพี่น้องชาวอำเภอกุมภวาปีนะฮะ
แมนบอกจังสี่สิบ่ได้เปลี่ยนนามสกุลสติ
สิเปลี่ยนไว้ไหนครับ
แอนอรดีใจเกินร้อย
เออ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ฮะ
ใส่ใจเกินแสนไปสักวัน
บ่ โอเค
ให้ให้เพิ่นเอาให้เพิ่นหอบขันหมากไปขอดีๆสักวัน
เออ
ลืมลืมข้าวเดี๋ยวเบิ่งลูกน้องอยู่ข้างหลัง
เลือตน
ค่อยว่า อรดีค่อยเว้าค่อยจาเด้อมื้อนี้งาหลายหลายในหน้าเวที
แน่
สวัสดีจ้ายา
มิมิตรแม่งาใจเกินร้อยที่อยู่หน้าเวที
ยาเหลียวเห็นลูกไผ่บ่นอ
พลละนั่งอยู่พลละทั้งหลังพุ่นน่ะ
กุมภาวะปีนี้ซ้ำบ้านเกิดเมืองนอนบอยสิริชัยเด้
เออ
เอาจังสี่ซะข่อยกับเจ้าเว้ากันอยู่นี่จักชั่วโมงหนึ่งแล้วเต้ยจักชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โดนพวก
ขั้นเจ้าจะมาไล่คิวงานเนี่ยเบิ่นฟังอยู่
เอา เอา บ่ มื้อนี้เพิ่นบอกว่าสอดแจ้งบ่แม่นติ
ตอด
เอา
ฟาดตัว
มานี่ย่ำเฮาลงเวทีแล้วเพิ่นบ่ยอมเมื่อเจ้าก็ผิดชอบเลย
ยากนะ ยาก ยากไปหนาเลย
อ๋อ
เอาขอเสียงคนพร้อมมวลนี่ครับ
ยาวอย่างเดียวเด้อจ้ามื้อนี้ อัน
เมื่อนี้หมอลำไฟไส้
ซื้อหยังซื้อหยังจ้า
ครับผม
สิริชัยหน่อยลิ้นรั่ว
โอ้ โอ้ยแต่ละคนนะ ศิริชัยน้อยลิ้นรั่วครับ พบพ่อกับนางเอกสาว
อรดีฮิโนใหญ่ หมอลำดังเมืองอุดรธานี
เอาพี่น้องมาดิ
สำนักงานแม่พัชรีแก้วเสด็จ
โอ้รู้เป็นเอฟซีแล้ว
ว่าเจ้ายัง เจ้ายังจืดแล้วไหนยีเนาะ
มาเต้นเป็นจะสั้นแต่หมอลำคณะ
นำทีมโดยน้องแตงโม ถัดมา
เหลาตุ๋ย
ก็จะว่าซื้ออีหยังดอกหลายซื้อ
ไปนี่ดิ
น้องจูน ต่อไป น้องนิว
น้องนิวหิวตลอด
และคนสุดท้ายน้องฝ้าย
น้องฝ้ายปีโอ้โห
โอ้ หน้าไหวไหม
น้องฝ้ายชอบไฟของยาว
โอ้ยมามากับหมอลำครูนี่ไหม
เอาซื้อหมอลำสิ่งมันเป็นหนึ่งสี่เด้
เต้
มันต้องน่าสนใจ
เฮ้ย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 
ควบคู่มากับน้องแอน
แฟนบอย
โอ้ย